ผมต้องขอสวัสดีชมท่านด้วยนะผมมันอยู่เกม Minecraft นะผมในเซิร์ฟเวอร์ Mc-DevelopCraft กันอีกแล้วนะผมวันนี้ผมมา โปรโมทนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เราได้ทำการย้ายเวอร์ชันนะผมไปเปลี่ยนเป็น 1.8 นะฮะถึง 1.8.9 เรียบร้อยแล้วนะผมซึ่งแต่ว่าเซิร์ฟก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรมากมายครับผม เดี๋ยวมินิเกมผมก็จะอัปเดตมาให้เล่นกันเยอะๆเลยนะผมเพราะว่า 1.8 นี่มีมินิเกมแบบว่าเยอะแยะเลยนะครับผมโอเคเข้ามาครับผมเราก็วิ่งเข้าประตูเฮ้ย login ก่อนช่างแม่งฮะ โอเคตอนนี้คนเล่นอยู่ที่186คนนะฮะถือว่าเยอะอยู่นะครับผม แล้วก็มีของเล่นใหม่นะอันนี้ผมเอาไว้มาเล่นคนเดียวนะครับผมเพราะว่าต้องใช้ permission ในการเล่นนะครับผม เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันสักหนึ่งอย่าง อย่างนี้ผมที่ผมชอบมากก็คือเจ้านี่นะครับผมเท่มากเลยดูนะฮะดูดี เท่เป็นอะไรที่เท่มากเลยนะ เล่นกันนี่มันเลยทีเดียว แล้วก็มีให้เล่นเยอะแยะเลยนะผมดูอันอื่น ไปดูยิงเดี๋ยวยิงอันนี้ยิงหิมะผมเท่เหมือนกัน อันนี้ก็เท่ฮะดูเล่นให้ดู อึ้งว้าเป็นไงล่ะว้าเท่ ดูอันอื่นกันดีกว่าครับ มีเยอะนะฮะต้องลองมาลองกันเอง ก็ลองมาได้ผมยังไม่เปิดให้คนเล่น ให้ <laughs> ผมลองเล่นคนได้คนเดียวตอนนี้นะฮะเพราะว่าต้องใส่ยศต้องมียศก่อนหรือว่ามี permission ก่อนนะถึงจะสามารถเล่นได้ อันนี้ปืน Portal นะผม Portal ใครที่เล่นเกม Portal ก็จะรู้นะว่าอันนี้คือปืน Portal นะผม ผมไม่ขอเล่นให้ดูแล้วกัน ก็มีเยอะแยะนะผมมี อันนี้ด้วย เท่นะผมเป็นเหมือนกับ มีเปลวไฟ ร้อนแรงนะเพิ่งออกจากตัวนะ นี่ผมชอบมากเลยครับ เหมือนเป็นอะไร สักอย่าง <laughs> โอเคมีสัตว์เลี้ยงด้วยแล้วก็ใส่ชุดได้นะผมใส่ชุดตรงนี้ได้ โอเคฮะ ไปเลิก ครับเราไปดูในส่วนของเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่านะฮะ มีเพลงให้ฟังด้วย กด on 190แล้วไปดู Survival Server กันก่อนนะฮะ ปึ๊บเข้ามาครับทับ spawn กลับแม่งเลยฮะ ผมขอยิงหน่อยนะฮะถ้ามีคนถามผมแอดลีดอย่างเงี้ยผมไม่ตอบแล้วกันนะผมขอยิงนิดนึงนะเพราะผมอัดคลิปอยู่ โอเคครับผมเข้ามานะผมก็นั่นแหละคือเข้ามานะผมทำไมคนใช้ skin staff เยอะจังวะ โอเคครับอันนี้ก็เป็นอะไร แข่ง PVP สัตว์นะผม1-1นะผมผู้เล่นสามารถพิมพ์จะต้อง มีสัตว์เลี้ยงที่พิมพ์อ๋ออันนี้คือระบบสัตว์เลี้ยงเองนะผม อันนี้ก็ถังขยะนะผมถังขยะสองข้างเลย ใครมา FC วะ โอเคครับไม่เป็นไรครับเราอันนี้เป็น Facebook Fanpage ของเซิร์ฟเวอร์นะผมอย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะผมจะมีอะไรอัปเดตผมก็จะ เอาลงเพจหมดเลยนะผมตรงนี้เป็นประกาศของเซิร์ฟเวอร์นะผมผู้เล่นคนใดที่เติมของบวกร้อยนะผมซึ่งเป็นปีกครับปีกบวกร้อยสามารถแจ้งได้นะผมเพราะว่าผมเปลี่ยนจากเวอร์ชัน1.7 มาเป็น 1.8 ของมันจะ bug นะผม เพื่อนคนใดที่ set skin ไม่ได้จะไม่สามารถเซตกลับนะถ้าใครเซตได้จะไม่สามารถเซตกลับได้คือมันเซตได้ผมจะบอกก็คือเครื่องเราแม่งโดนบล็อกอินเตอร์โดนยิงแม่งบล็อกอินเตอร์ไม่สามารถโหลดอะไรจากเซิร์ฟนอกได้เลยนะผม ใครที่สร้างบ้านใครที่เปิดประตูไม่ได้นะผมหรือทำอะไรในเขตโพตัวเองไม่ได้นะผมให้ทุบโพตัวเองแล้วก็วางใหม่นะผม ตรงนี้เป็นเลือกเพศนะผมเพศก็มีเพศชายเพศหญิงแล้วก็เกย์นะผมใครที่เป็นเกย์ก็มากดตรงนี้นะผมสายเหลืองอะไรประมาณนี้อันนี้เติมเงินนะผมเติมเงินก็เหมือนเดิม item more นะผมทับ item more refill แล้วรหัสบัตร True 14 หลักนะผมก็พิมพ์ไป อันนี้ผมไม่นับนะผมช่างแม่ง ถ้ารอประมาณ5นาทีผมแล้วก็สมมติว่าเช็คว่าเงินเข้าแล้วเราก็พิมพ์ item more open นะผม พิมพ์ไม่ได้กำแล้วอะไรวะเนี่ย M เยอะเกินนะ โอเคครับผมนี่ของก็จะมีอะไรประมาณนี้โอ้มีอะไรมาใหม่ด้วยนะเจ็ดเป็ดนะผมอะไรวะ ปีกกันก็คือปีกกันเองฮะเดี๋ยวลองผมใส่ให้ดู ผมเอานี้มาใส่นะสมมตินะ นี่นะดูผมใส่ให้ดูฮะ ว่าผมกูใส่แล้วนี่หว่า เป็นไงครับเท่ครับผมเป็นดาบ Star Wars นะฮะ skin นี้ผมไม่ต้องบอกนะผมแม่งขโมยเด็กในเซิร์ฟมาใส่ผมเห็นเท่ดีขโมยแม่งเลยตรงนี้เป็น free item นะผมตรงนี้เป็น free item ก็มากดเอาตรงนี้ได้ผม ของฟรีนะใครๆก็ชอบมากดได้มีเยอะแยะมากมายครับผม และตรงนี้ก็เป็นไม้เพชรจับสัตว์นะผมก็เชือกเอาเชือกไปตีนะผมตอนนี้ผมว่าหน้าผมน่าจะมีสัตว์เลี้ยงแม่งแล้วแหละ มีไหมมีครับผมเป็นกระต่ายน้อยนะฮะกระต่ายน้อย rabbit อีอีอูอูอาอา ลองดู skill นะฮะ ลองขี่ดู เป็นไงล่ะ ขี่กระต่ายได้ฮะสุดยอดเลยทีเดียวเชียวเป็นอะไรที่เฟี้ยวเงาะมากนะครับผม โอ้ my goodness ครับเก็บสัตว์โอเคตรงนี้ก็เป็นคำสั่งนะผมโอ้ยอะไรวะเนี่ย ไข่วะ ตรงนี้ก็เป็นคำสั่งของไม้เพชรนะผมก็มาลองมาดูกันได้นะผม ตรงนี้ก็เป็นคำสั่งแต่งงานนะผมก็ลองมาดูกันได้ผมไม่ขออ่านแล้วกันผมว่าจะไปดูเซิร์ฟเวอร์อื่นกันต่อ Develop Craft ผมอันนี้ก็เป็นยศเป็น กฎของเซิร์ฟเวอร์นะผมก็ แรกเปิดอ่านดูนะฮะ ผมไม่อ่านแล้วกัน เอามาดูตรงนี้ครับผม ตรงนี้ก็คือฉายาเองครับผมฉายา <laughs> ฉายานะผมมีเด็กเรียนมีสุดหล่อนะผมก็มาเลือกดูกันได้ใครมันวิ่งตามกูมาว่าจะเป็ด ตรงนี้นะผมเราไปดูตรงนี้กันดีกว่านะผม ตรงนี้นะผมก็คือ ระบบ กิลนะผมหรือว่าทีมมันเองนะผมก็มาลองมาเซตทีมกันตรงนี้ได้นะผม ตรงนี้ก็คือ Enchant นะผม Enchant ก็ใครที่มี lapis นะผมเซิร์ฟเวอร์เรามี lapis ให้ฟรีนะผมกดเอาไม่ได้ใครจะมาโดมันโดไม่ได้นะผม ก็มา Enchant ได้ EXP กดรับฟรีตรงนี้นะผมกดทีได้เป็นหมื่นนะฮะมันก็ซ่อมของฟรีนะผมตรงนี้ก็ตีบวกนะหรือว่ามาเปลี่ยนชื่อได้นะผมตรงนี้ก็ถังขยะอีกแล้ว ตรงนี้ก็คือสวนดอกไม้ครับผมตรงนั้นก็มีโกเลม ทำเหี้ยอะไรไม่รู้นะครับยืนนั่งโง่ๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม ตรงนั้นก็มีสายลุงวุ้งฟิงเนี่ยอะไรวะ what the fuck มันจานบินอวกาศหรือเนี่ย oh my goodness ไปช่างแม่งนะ ตรงนี้ก็คือ shop นะผม shop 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 นะครับผม shop ก็ตัวนี้ก็ขายของเอาของมาขายนะครับผมของก็อาจจะแพงหน่อยนะ เพราะว่ามันต้องทำให้เซิร์ฟมันมี เงินไม่เฟ้อนะผมของไม่เฟ้อเงินไม่ฝืดอะไรประมาณนี้นะผม ก็มาลองมาดูกันได้นะใครมากลับหัว item วะ what the fuck ไปดูอันอื่นดีกว่านะผม ตรงนี้ก็เป็น quest นะผม quest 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 ใครที่อยากชอบทำ quest ไม่อยากตรงอยากเติมอยากได้ของ quest ก็มาทำได้ครับผม เรามาดูกันนะมีปงมีปีกด้วยนะผมมี อะไรนะครับเยอะแยะมากมายมีหัว มีดาวลงมีดาบก็มีนะผม อันไม่มีว่ะเย็ดเป็ด โอ้ยค้างค้างค้างอีกแล้วทำไมคอมกูมันกากโอ้โหดู ping ผมนะท่านผู้ชมครับ เย็ดเคเป็นอะไรที่ฟินเวอร์นะผม กูเซ็งกับเน็ตตัวเอง เน็ตกากก็อย่างเงี้ยผมต้อง ทำใจฮะ ค้างปะเนี่ยกูค้างปะเนี่ย ตรงนี้ก็ warp ไปสร้างบ้านเปลี่ยน biome นะผมไป snow ไป savanna ผมไป PVP ไปเพชรโซนนะผมก็ลองไปดูกันเองนะผม โอเคผมไปดูในส่วนของเซิร์ฟเวอร์อื่นกันดีกว่า ไปนะอันนี้ก็น่าจะหมดแล้วแหละโอเคครับเราไปดูในส่วนของเซิร์ฟเวอร์อื่นกันดีกว่านะครับผมอ้าว what the fuck วิธีการก็พิมพ์ทับ ล็อบบี้ครับผมทับล็อบบี้หรือทับ hub ก็ได้ครับผมทับ hub นี้ก็ได้ครับผมแล้วแต่นะใครถนัดอะไรก็ลองดูนะ โอ้ยคนมันหายไปไหนหมดวะ โอเคฮะเราไปดูในส่วนอื่นอันดีกว่า MineZ เดี๋ยวผมดูที่หลังแล้วกัน อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับไปดู Acid Island เพื่อนต้องมีคนถามกูแน่นอนครับผม Acid Island นะผมไม่พูดที่อะไรมากนะผมเพราะว่า เดี๋ยวเด็กแม่งถามเยอะ โอเคครับผม Acid Island นะผมเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม โอเคครับผมเข้ามาใครมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้วะเนี่ย What the fuck ทำเหี้ยอะไรครับ โอเคครับผมเข้ามานะฮะเราไม่มีอะไรมากครับผม ก็เดินเดินลงมานะผมก็เดินลงมาเรื่อยๆผมจากเรือแล้วก็เดินมาเดินมาเรื่อยๆก็จะเจอกับป้ายแห่งหนึ่งก็มีคำสั่งต่างๆนะฮะ ให้ดูส่งของฟรีตรงนี้ได้ครับผม แล้วก็เติมเงินตรงนี้ครับผมเหมือนเดิมครับ item mall เหมือนเดิมครับผม ผมไม่สอนแล้วกันเพราะผมสอนไปแล้ว โอเคครับผมก็ตรงนั้นตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรมากครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้ ตรงนี้ก็เป็น enchant นะผม enchant enchant โอเคไปดูตรงนี้ก็คือ shop นะผม shop what the fuck โอเคมันมาจากไหนวะเนี่ย shop นะก็มาดูครับใครซื้อของขายของนะผมไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากคุณจิมเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เราไปดู IS เราไปดูในส่วนของเกาะนะ IS นะผมก็คือสร้างเกาะก็คือ Acid Island นะผม Acid Island ก็คือ เกาะน้ำกรดนั่นเองนะผมน้ำจะเป็นน้ำกรดนะผมถ้าเราโดน ฝนอย่างเงี้ยหรือว่าโดนน้ำอย่างเงี้ยเราจะตายครับผมถ้าโดนฝนก็อาจจะไม่ตายนะถ้าลงน้ำนี่ก็คือตายแน่นอนนะผม What the fuck ใครมาวะเนี่ย โอ้ยวัวผมอย่า Oh my goodness Oh my god วัว ผมตายแล้วฮะท่านผู้ชมครับ คุณจิมเขาสังหารวัวผมไปแล้วครับเราไปดูส่วนของเซิร์ฟเวอร์อื่นกันดีกว่าครับผมเราไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะครับผม ไปดูคนนะคนหายไหมเอาคนหายนะเหลือนิดเดียวเอง หายไปไหนเยอะแยะวันนี้ ไปดูในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ Skyblock Skyblock คนแม่งยังน้อยเลย Skyblock เซิร์ฟเวอร์นะผมมาดูนะฮะ โอ้ไม่มีอะไรมากเหมือนกับ Acid Island เลยนะครับเปลี่ยนจากเกาะน้ำกรดเป็นเกาะลอยฟ้าเท่านั้นเองนะผมตรงนี้ก็ซื้อของขายของเหมือนเดิมนะครับผมวิธีไปก็ทับ IS เหมือนเดิมผมทับ IS อย่างนี้โอเคแล้วผมก็สร้างบ้านนะผมโดนฝนโดนน้ำก็ไม่เป็นไรนะผมโดนลาวาก็ตกลงไปก็ตายนะผมแค่นั้นแหละ โอเคครับไปแล้วไปดูในส่วนของเซิร์ฟเวอร์อื่นกันดีกว่า ดูอะไรดีฮะเราไปดูอะไรดี ไปดู Bedwars ดีกว่านะผม Bedwars คนไม่เล่นไม่เยอะเท่าไหร่นะผมBedwars ก็เป็นมินิเกมสงคราม เตียงนะผมสงครามเตียงก็คือ ทำลายเตียงของฝ่ายตรงข้ามนะผมแล้วก็ นั่นแหละทำลายเตียงของฝ่ายตรงข้ามนะผมถ้าเตียงฝ่ายตรงข้าม พังก็ไม่มีจุดเกิดนะผมฝ่ายตรงข้ามก็จะแพ้นั่นเองนะครับผม ไปดูในส่วนของอื่นดีกว่าบรู ไปดูในส่วนของอันนี้เดี๋ยวผมเซิร์ฟเวอร์2เปิดไม่เปิดนะผมจะเปลี่ยนเป็นมินิเกมอื่นนะผมตอนนี้ผมรออยู่นะไม่รู้ว่าจะเอามินิเกมที่อะไรมาเรียงดีนะผมยังไงก็อยากเล่นอะไรก็คอมเมนต์ดูนะครับผมเผื่อผมจะเอามาลงนะ ไปดูในส่วนของ โอ้ยคนนี้คนเล่นอยู่เยอะอยู่พอสมควรนะ ของเซิร์ฟเวอร์ Survival Game หรือว่า Hunger Game เองนะผม ก็ต่อสู้นะฮะต่อสู้ จนกว่าจะมีคนชนะผมใครที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายก็คือเป็นผู้ชนะนั่นเองนะผมไปดูเซิร์ฟเวอร์อื่นกันดีกว่า วืบ อันนี้ก็เป็น kit PVP นะผมหรือว่า KitBattle เนี่ยนะผมก็มีสายคลิปให้เลือกมากมายนะผม อุ้ยคนเล่นเยอะเลย อุ้ยทำไมเห็นคุณเคนด้วยครับ Senior X Biome Nova ครับผมเราไปทักทายเขาดีไหมฮะใครที่จำแอดเคนได้ผมเห็นไหมเห็นไหมใครเห็นนะ แอดเคนนะผมในแท็บ ใครที่จำแอดเคนได้นะผมก็คือแอดมินเซิร์ฟเวอร์ MC 5ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เก่าของผมเองนะผม ไปดูอื่นดีกว่า ผมเล่นให้ดูไหมผมเล่นสักรอบดีกว่า ผมเล่นกากๆนะผมเนี่ย โดดลงไปแม่งเลยฮะ ต่อยตีตีอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ครับผม ก็ลองมาเล่นดูนะฮะ ทำไมกูตีไม่ใครไม่โดนเลยวะ โอ้โอ้โอ้จะตายเองไหมเนี่ย โอ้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 ย นั่นแหละครับก็โดนตีตายไปฮะ กูจะตายกูจะตายฮะ ไม่มีอะไรกูจะตาย ผมไม่ได้ลง mod อ้าวฆ่าได้เฉยเลย ผมไม่รู้ว่าเลือดมันเท่าไหร่ฮะถ้าผมลง mod เดี๋ยวผมจะรู้อยู่โอ้ย แล้วผมลงเดี๋ยวผมลงมานี่เก็บลง plugin ดูเลือดเลยกว่าจะได้ดูเลือดผู้เล่นได้นะฮะโอเคครับ ตรงนี้ก็เป็น ซื้อ kit นะผมหรือว่าซื้อสายอาชีพนะฮะ มีเลือกเยอะแยะเลยมี Viper มี Ghost มี Stomper นะฮะมี Archer มีอะไรเยอะแยะตรงนี้ก็คือสุ่มนะผม unlock kit นะก็มาลุ้นกันนะว่าจะได้ที่อะไร ปึ้ง ก็เงี้ยอย่างเงี้ย โอ้แล้วก่อนโอเคครับไปดูเซิร์ฟเวอร์อื่นกันดีกว่าทับล็อบบี้ไม่ได้ผมเราต้องกดออกจาก นี้ก่อนโอเคออกมาแล้ว โอเคครับเราไปดูในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ Skywars ตรงนี้ไม่เปิดนะ ไม่เปิดเพราะว่าเครื่องเก่าแม่งโดนเพราะว่าแม่ง ดับนะดับแล้วก็แม่งเข้าเครื่องไม่ได้ เจ้าของเครื่องก็ไม่แก้เหี้ยอะไรกูเลยครับผมก็เลยช่างแม่งทิ้งเซิร์ฟเวอร์แม่งเลย AKIO นะครับผมกดไปดูมีคนเล่นไหมโอ้ยมีอยู่ 2-3 คนผม lag นะเป็นเซิร์ฟเวอร์มินิเกมที่ lag พอสมควรนะโอ้โห เพราะว่ามันมีบล็อกเหี้ยอะไรไม่รู้ตกเต็มเลย lag มากนะผมเป็นเกมที่ lag เหี้ยเลยนะ ครับไปดูในส่วนของ MineZ ดีกว่าเอ้ยไปดูของ Event Server ก่อนดีกว่า Event Server ก็มีคนมาเล่นอยู่นะฮะแต่ว่าไม่เยอะ แหละก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ของกิจกรรมมันเองครับผมถ้ามีกิจกรรมก็เข้ามาเซิร์ฟเวอร์นี้ อันนี้นะฮะมาเล่นกิจกรรม ที่ทางเซิร์ฟเวอร์จัดหรือว่าจะมาเล่นกิจกรรมเดิมๆก็ได้ครับผมที่เคยจัดมาแล้วนะฮะ ไปลองฝึกฝีมืออะไรประมาณนี้ครับผม โอเคครับเราไปดูในส่วนของเซิร์ฟเวอร์สุดท้ายก็คือ MineZ นั่นเองทำไมผมถึงเข้า MineZ เป็นอันสุดท้ายนะเพราะว่า มันต้องเปลี่ยนมันจะโหลด texture pack นะผมแล้วก็ถ้าโหลด texture pack ก็ต้องออกเกมเข้าใหม่ texture pack มันถึงจะหายนะ ผมเลยเข้ามาอันสุดท้ายไปเข้าแม่งเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง ครับเข้ามานะฮะ แล้วก็ค้าง โอเคมาแล้ว โอ้ยครับ คนเล่นนิดเดียวเอง <laughs> ไม่เยอะเลย นะฮะ โอเค ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว ยิงปืนแนวยิงซอมบี้อะไรประมาณนี้ครับผม โอเคฮะ ก็มีระบบมากมาย มีระบบกระโปรงกระเป๋าก็มีนะใครที่ว่าของ ตรงของเต็มอะไรก็มีกระเป๋าให้ครับผม กระเป๋าEnder มีกระเป๋าเล็ก มีกระเป๋าใหญ่นะฮะเราลองกระเป๋าเล็กดูนะฮะ เอากระเป๋านะฮะ กระเป๋าเนี่ยมาซื้อตรงนี้ครับผมกระเป๋า ตัวนี้ที่ขายก็มีแค่กระเป๋าเล็กนะฮะที่ขายนะฮะ ก็มี key ด้วย ก็ซื้อว่าผมซื้อมาแล้วใช่ก็มาใส่ตรงนี้ครับแล้วก็ ซื้อ key มา key ก็คือตัวเจ้าตัวนี้นะครับผม แล้ว เดินมาแล้วก็กด คลิกขวานะครับที่หนึ่ง ก็จะมีของเป็นกระเป๋านะฮะ มีนี่ก็คือลิงก์จากกล่อง Ender Chest นะครับผม นี่คือกล่องของในกล่อง Ender Chest ของผมนะฮะ เป็นอะไรที่แบบว่าโอเคอยู่พอสมควรนะฮะ เอ๊ะมีเยอะเลย แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือกล่องใหญ่เดี๋ยวผมเอาออกให้ดู กล่องใหญ่มันต้องมีขายใน Item Mall นะครับผม กล่องใหญ่มันมีขายใน Item Mall นะฮะ นี่ก็คือกล่องใหญ่ นะฮะ ได้2อันเลย เยอะมาก โอเค เอาไปใส่ฮะ แล้วก็ดูอ๋อโคตรเยอะเนี่ย โอ้โห อะไรบ้างวะเนี่ย AWP ของใครวะ ของไม่อย่างเยอะนะฮะ บอกเลย โอเคครับ ไม่เป็นไร นั่นแหละ ก็ลองมาดูนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็บ๊ายบาย